สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับมานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถกำลังจะไปที่โรงพยาบาลซึ่งวันนี้ ที่จะมาพูดก็คือ มีคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามมาหลายคนแล้วนะคะว่าเสียงก็อตจิ เสียงใคร วันนี้เราไขข้อกระจ่างแล้วก็อตจิในสติ๊กเกอร์ LINE ก็คือเสียงแม่ไม้เองได้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะให้แม่ พูดเหมือนเดิม <laughs> แม่ลองพูดดู
พูดเลยคะ
ก็อตจิ
อ๋อ
เริ่มด้วยเสียงนี้นะ
เอา
ความรักก็เช่นกัน
อ๋อความรักก็เช่นกัน
เอาที่สบายใจแล้วกัน
อ๋อ เอาที่สบายใจแล้วกัน
นี่
เอาอีกอัน
อีกสักเสียงนะ
Love you
เห็นแล้วเพลีย
เห็นแล้วเพลีย
รักนะจุ๊บจุ๊บเลยเด้
จุ๊บจุ๊บอยู่ไหน
Love you
Love you รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอาเหรอเอา Love you รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเค Love you วันนี้เราไขข้อกระจ่างแล้วนะคะเสียงก็อตจิอย่าลืมใช้สติ๊กเกอร์ LINE ก็อตจิกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย